สวัสดีครับครูปุ๊กผมชื่อเด็กชายสุจิรพัฒน์ สุจิรวรกุล ชื่อเล่นชื่อไซรัป อายุ 7 ขวบ อยู่ชั้นป 2/1 เลขที่ 16 วันนี้ผมจะมาเล่านิทานชาดก เรื่องวรุณชาดก ชายหนุ่มผู้เกียจคร้านครับ ในอดีตกาลยังมีสำนักสอนศิลปศาสตร์แห่งหนึ่ง มีลูกศิษย์ไปเรียนกันมากมายถึง 500 คน เพราะอาจารย์เจ้าสำนักเป็นผู้มีชื่อเสียงมาก วันหนึ่ง ศิษย์ทุกคนออกไปหาเก็บฟืนในป่า ทุกคนต่างก็ดีใจ เหลือแต่ศิษย์จอมขี้เกียจอยู่คนเดียวที่รู้สึกอ่อนเพลียหมดแรง แข้งขาอ่อนปวกเปียก มือไม้แทบจะยกไม่ขึ้น พอถึงเวลาทุกคนต่างก็กระตือรือร้น ออกเดินทางไปยังจุดหมาย เก็บไม้แห้งมาวางกองไว้ด้วยความขยันขันแข็ง ส่วนศิษย์จอมขี้เกียจเดินดุ่มไปเหมือนคนไม่มีเรี่ยวแรง พบต้นกุ่มมีร่มเงาน่านอนยิ่งนัก ก็แอบไปหลับอยู่ใต้ต้น มีเพื่อนคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็นศิษย์ขี้เกียจนอนหลับอยู่ก็เลยใช้ไม้แหย่เขาให้ตื่นจอมขี้เกียจสะดุ้งตื่นขึ้นทันทีรีบปีนขึ้นไปบนต้นกุ่มตะเกียกตะกายขึ้นไปไม่ได้ดูเลยว่าเป็นกิ่ง ไม้แห้ง โดนกิ่งไม้กุ่ม ดีดตาบอดไปข้างหนึ่ง ร้องเจ็บปวดน้ำตา ไหล รีบหักไม้เปียกมา 4-5 กิ่ง แล้วเอาไปรวมกันกับเพื่อน ในวันต่อมา อาจารย์ เจ้าสำนักเรียกแม่ครัว มาหาแล้วบอกว่าพรุ่งนี้ เดี๋ยวพวกพราหมณ์จะไปทำพิธีในหมู่บ้าน ให้เจ้า จัดเตรียมอาหารไว้ตั้งแต่เช้า รุ่งขึ้นในช่วงเวลา เช้ามืด แม่ครัวเดินไปหยิบฟืนมาก่อไฟ โดยที่ไม่ทันได้ดู ให้ดี ว่าไม้นั้นเป็นไม้สด จุดไฟไม่ติด แม่ครัว เป็น กังวลมาก เพราะรับปากกับอาจารย์ไว้แล้วฝ่ายพวกพราหมณ์ที่รอรับประทานอาหารเข้าเกรง จะไม่ทันเวลาประกอบพิธี จึงรีบเดินทางออกไปก่อน และเดินหิวกันไปตลอดทาง พอเสร็จพิธีพวกพราหมณ์บอกให้ อาจารย์เจ้าสำนัก ทราบ อาจารย์ไปถามแม่ครัว จึงรู้ถึงสาเหตุที่ พราหมณ์ ไม่ได้รับประทานอาหารเช้า เพราะใช้ฟืนสด ที่ลูกศิษย์จอมขี้เกียจเก็บ มาก่อ ทำให้จุดไฟไม่ติด อาจารย์จึงสั่งสอนศิษย์คน นั้นว่าการ ทำอะไรมักง่าย อาจสร้างความเดือดร้อน แก่คนอื่นได้ ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขี้เกียจพาไปสู่ ความ หายนะ ผมจะนำข้อคิด ในเรื่องวรุณชาดกมาใช้ในชีวิตประจำวันโดยรีบทำงานและการบ้านให้เสร็จ ตามที่ได้รับมอบหมายจากคุณครูครับ จบแล้วครับ บ๊ายบาย